มาเลยพวกก็ได้เนี่ยตัวแต่ละเลยเนาะ ตอนนี้มาแล้วป้าบูแล้วนะ เฮ้ ทอเลยแม่ป่าเขาแต่ ปกเลยคือปุ๋ยเขาได้มั้งเนาะโยได้ดีกว่า กวยป่อเนาะ แกว่าแค่ก่อนเนี่ยปกเลยคือปุ๋ยเขาได้ไม่บีอะไรปฏิว่ามาไม่บีเนี่ยจะเรียกว่าซื้อเดสตูดิโอเนาะนี่ยังให้รีวิวเราเดสตูดิโอมา แต่ก็อะไรแล้วภาษาเฮซาวีได้เนี่ย อะไรแค่ก่อนเนี่ย อะไร อาจจะเตะปีอะไรมันเนาะ แกเลยกว่าได้ไหมเนี่ย เลยไม่ปะเนี่ย
เวลาวิวละ
เนี่ยเลยเวปวดเปล่า
ก็มากับบัวแล้วเนาะ เลิกไม่ปะนะ
แม่
อ๋อ
โอเคแล้วแมคโครเนาะ
ไมโคร โรบินสัน
โรบินสันอะไรบ้าง
โรบินสัน
เนี่ยเราแล้วแมคโครแล้ว
คือออร่าไปเรียนเนาะ
บัดอเลย กาวโคกิคอเลยเยอะ
ปากกาบละ ปากพี่อ่ะ
ปากพี่
แต่คือจะเนาะ
แม่
ว่ามาละ ลากบอกแล้วมาเปรี้ยวนะ
แค่ไปให้ตื่นแล้วแมคโครเลยเนาะนาเก็บไปเลยว่าเราโดตาเลยตาปูนี่บ้านเนาะ ว่าเราโดตาปูนี่ว่าแบบปกติตักเลย ฮะ
เวลาวิมาไปกินนี่เบียร์
แม่ อะไรบอกปุยราวิมาปะคาเกนเนี่ยเนาะ นาเกว่าเราตาปูบ้ามาเด้อ ตากาบินาเดมา แกตัวเราตาเลยฮะกี่ท่อนเนาะแกบอกปุยราวิเลยเนาะบอกปุยราวิเลยว่าปกติท่อ เลยตักเลยล่ะ
เนี่ยตะกูกี่มามือ
ตะโกดอะ
แต่มาจูมาเปรี้ยวนะ
แกพากิติเล อะไรแม่ปะเนี่ยเนาะพากิติเลที่เลยเลเด็กควายฮิ ไปเก็บเพื่อไอ้ปลามือตาด้วยตะโบ ตาเลยตะโบ ปกติเคยชอบเนาะกว่าแบบปกติเคยปลามือเนี่ยปกติเคยอะไรเลย
บักว่าแค่ล้อเลย
บักว่าแค่ละ ปกติถึงแม่หมามาซื้อมาก็บ้ามาอย่าตีมาบ้าดีกว่าก็กว่าเราเนี่ย จะไร เซเคโชดที่ธรรมดาตัวเนาะ เอาคีย์บอร์ดเนาะ แกปกติเคยโซดาเนาะ โซดาเนี่ยเวเซเคจอวีอะขี้คู่มา ขี้คู่เนี่ยช่วยได้เอาไปเซเคได้โซดาเนาะ เซเคที่ธรรมดาเนี่ยคีย์บอร์ดเวลาเนี่ยให้เกเซเคโซดาตัว บัฟเพลออีตาเจ๊เนี่ย ระวังเนาะ
ใส่น้ำแข็ง
ใครละ เอาเวลาเนี่ย ไปช่วยเราได้ยีแกเนาะ ยีแกเนี่ยว่าอามาจั่วเขาได้มั้ย มันนั่น
คือว่า
มาละอันนี้ชั่วเนาะมาไม่มาได้ยีแก นี่คือเทคแกเนาะเวลาบ้าป่าไปปะเนี่ย
15 เอ้ย 5 นาที
อ๋อเย็บนี่เนาะ
5 ถึง 10 นาที
เย็บนี่มีชื่อแก คือเทคไป
ไอ้ชอบทำอาหารเนี่ย ชอบทำอาหารมาก
แต่ใครแต่ปะช่วยเนี่ยรอดีต่อประมาณฮอทดอกดีดาเนี่ยเนาะเอาไปเนี่ยโก้เท่เนาะประมาณ ก้าวเนี่ยดูแลดีดาปะช่วยรออย่าปะก้ามีอ่ะมั้ง ก็บอกเลยก้าว เวลาก็ข้าวคือได้ จอจานะเนาะโอ้เลยรอดิ แต่ใครได้เสียเคที่ทำก็เราเสียเคเดียวสักแค่แล้วล่ะ แต่ที่คิดว่ามันกลับมาเลยได้บ้าเปิดไอ้ เสียเคบลูเนี่ยเวลาปะหาเกลูลาเกดเอาโซดาตะโก เวลาได้จีเกตะโบเนาะ ปกเปล่าใจหรอมาเอาไป อาจจะทำไมเด็กเลยที่ช้าละ โยก็ไปกรอบละมา เนี่ยน่าเจ็ นะ ขอกว่าเราเลยเอาไป ปะขาวดอกอาชะ
ได้
ปกติเราวิชอนะปกติเราวิปลามก็ เอาไปปกติเราอาทิตย์คาดอาทิตย์คาเนี่ย เอาไป มาลงมาเวอันเนชกีมา
ด้วย
อันเนชกีคาเนี่ยปกมาลงมาเวเดตยอมุ แค่ก็มาปกติให้กว่าเสียเนาะ
แต่พอช่วยหนึ่งที่ต่อเลยอันด้วยก็ท่อก็เนาะ
แม่
Really?
แต่แบบช่วยเนื้อทอดเลื่อยเนาะ
อืม อันนี้ไม่เยอะเหรอคะ
ไม่เยอะ
เนี่ย อาเกไม่ได้สิเสีย
อ่ะ
มันบอยเยอะนะ
ขอซอสหอย เธอต้องปิด ซอสหอยโอ้เหรอนะเธอ
เดี๋ยวเนี่ย
ไม่ได้ ซอสหอยเหรอ
อ่า
อะไรนี่
ให้
อ๋ออันเดียว
ติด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 
เนาะนะใส่ซอสหอย
แม่ซอสหอยเนาะ
โครโตเนาะ
โคโตโคโต
อะไรรสดี พอเราจะเจ็บ
เวลารสดีเนาะ ถ้าพอเชื่อถ้าพอเชื่อ
เดี๋ยวพอ
พอเชื่อได้
ชอกระมูนอนตัวแต่ชอกระมู
ชอกมุตะไค
เราจะเอาเว้ยนะช่วยหน่อยเราจะเอาเว้ยนะ
แม่
ดูดี เดี๋ยวพอรีบเนาะ
รสดีวิเลยเนาะ เราเดี๋ยวเปิดคุยขวา เย้
แล้วก็จุดโช ปลาหมึกเนาะ
แม่ เปิดชื่อหลับปลาหมึกเนาะ ถ้าใครเอาไปบ้าป่าเอาไปหนีเอายาวลบอ่ะเนาะ
อเม อเมนึกว่าอเมบอลเนี่ย
อ๋อ
ถือว่ามาเนี่ยหรอ
แม่แม่
จุดเราแค่เลยเนาะ โอเคเลยเนาะ
โอเคแล้วเราไปเรื่องไง เอาเลยว่า
นึกว่าเมตบอบาเดมาเอาเมตยอนนี้ดีเนาะ
แม่ ตอนนี้ไงบ้าโชคเนาะเยอะเอาไปจะต่อ ปฏิเอายาวมั้ง ก็ว่าจะตีละ
แล้วก็ไม่ต้องคนเยอะเธอกันนะชี
แม่ เอาไปลบคุยขวาบ้าแต่ว่าพอเราไปลบปะยาละไม่คุยขวาเนี่ยไปกันเนี่ยช่วยมาเลย
ว่าประมาณลดน้ำจิ้ม
ถ้าใครเอาไปกระโดดให้กว่าซื้อเลยเอาไป กระเบือกระเบือจ้าละเนาะบาเซเซตนนเนี่ยก็แอดอ เอาไป บาเซเซตนนเนี่ยก็แอดอเตียเตียปอขี้มาถ้าเยอะเดี๋ยวยูเมเตดาบ้าวเนี่ยยูเตจะโดนเกิดเกิดจะมาเคลียร์มาเนาะบ้าก็แต่กว่าเคลียร์ขี้บ่ แต่ถ้านี่ไงเดี๋ยวโดยนะแล้วเบะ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 อเมทอพืชเจ็ดโลบะเนาะ มุยซา အဖလက်တကရနော်တွားပြဖီလင်ကမေကြတဲ့နော်နော်နဲ့အဖလက်တချီလားနေရတဲ့ဖလက်တကရမှာပါသေးနော်
โอ้โห ได้โต๊ะบ้ากับเหรียญได้นบ้าโต๊ะรอไปนะเลย
แม่อยู่กับโตดิ
ตั้งใส่ ตั้งหอยก็ช่วยด้วยนะ แล้วก็แค่ก็มา
แค่เอาไปอยู่กับโตเบลปะจำเอาไปมุ้ยตาဖလက်တကရလိုက်နော်ကတော်ရဘလေကညောနေဘာဖလာတဲ့ဣစာမဲမဲဣစာချဲနော်ဖလာမေဘီနေအมาตาအဆွဲမအဆွဲတော်ရနေဘလေညောချဲ
โอ้ยอยากจอดตัวปลาเฮลิจิไม่เพล มือกาเฮโชเจคีชี เยลอโดดอซี
โอเค ปมาณมอยแล้วเนาะเอาไปมาเบลอนมอยแล้วก็เดี๋ยวเมตเทวดาหอพลาเกยแล้วมั้งปตอละมวยตาวิเลยนะ เวลาใครปกยาแล้วแล้วเอาไปปัสสาวะ
ตาเกโดลอ มาโช ตามีจี ด้วยอุมอ ตามีจูตามีจิโตบานะโบโด วัดกลัดที่เราอยากก็อยากเลยจะจอดตัวปาเตอ้อยเกกดีกดาชั่วโมงได้กจัดติ้งยาลอยตาบ้า เมื่อกันเนี่ยคือโชเจคีชีหรอให้อยากแกบ่าแล้วภาษาสิกัดตีมาก่อนหรอไม่รอโดดตีละเสียโคเรแบบบ้าจอ
แค่เบลเลยเนาะ เวลาปก เบลละเลยล่ะ ตัวที่ว่าอยู่อบตเห็นมันนอกว่านะกว่านะ มาม่าเผ็ดไง ย่อยก็แบบโปรก็นี่โปรเลยนะ
ไม่รู้สึกอะไรเลยแย่
โอเคเวลาเราแค่ก็ปกเพลเราเป็นนักเล่นเนาะ
เราจะกล้า
นี่เนาะนอกกาหน่อยนอกกาเลยเอาไป เว็บผมอ่ะ ซื้อที่ละปัวปูกันเนี่ยแกเลยว่าเนาะ <laughs> นี่ซื้อที่ว่าได้ละสอดขาม พระบวิเราหลอย เอาวิเราเลยเนาะ แต่เลยโก มันชนไหม ปกเพลออะไรโซเจเนาะประมาณเบลด อยู่กับเบลอหรอ ไอ้เนี่ยคีย์บอร์ดอะไรมันบ่ มันแล้วจ้ะ เนาะ อยู่หาดิดุโชโซด้วยเนาะ ดีซอยละมาเอาคือภาษาเราเนี่ยเขาเดินประมาณเดียว ปเลยพ่อเลยไม่หลายเลิกเอาไปทิกโล
ปลาหมึกไหม เออดี
เลยพ่อปลามือพอสร้างอะไรตาบ้ามือเลย
บอกไม่มีช่องว่างเลยเนาะมาเรา ตบล็อกก็แล้วเนาะ
นี่เนี่ยบ้านมันช่องว่างเหรอ โอ้ยพูดอะไรเว้ย
อะก็ปืนน่ะทอดเจ็บ
บายนะไม่ไม่ยาก
มาคือเราเราเจ๊เลย
โอเค โอเคปกชีเนี่ยตาเลยเนาะตาเลยปกคลอแล้วตากี้ปูเลยเนาะพี่จะจีหรอ ดู อามีเลยเนาะอามีด้วยกติเราไปเลย เอาลบลีแล้ว
ดีจังเลยอ่ะโชคดีจังเลย
ลบคลอง ถ้าใครปฏิน้ำยำเนาะ เอาไป ไม่ปก ยำเราได้ใครเนาะปกสัวได้ใคร
สีแดงแรงฤทธิ์ก็
ปล่อยน้ำยำเราเดินว่า บด
ใส่น้ำตาลนะคะ
ก็ขอเอกเฮอยู่นะ
มันจะแห่ๆเราสะใจเลย
ซาเชอ เราญาทีเนาะนั่นแหละ
3 ช้อนพอละ ดูดิ
จะได้คุยคว้าว่าผมรู้ละพี่เนาะ เควิเลยเนาะผมรู้ละเลยตาเลยละ
ตะขอละอาเจียเนาะ
ตะขอละอาเจียโลกออตาชีวีเลย
ตัดเผ็ด
อีเกียรี่
ปลาหมึกตาผลาเนาะให้น้ำช่ำ
ปลาหมึกในบ่อตาผลาเนาะเอาไป
ๆโอ้ย
ตาที่ตาโนเราจื้อจ่อละเนาะ ตาเลยในตะขวาเนาะอีเล่ตะขวาถ้าใครปลาหมึกเอาไป อันเนาะชู่เนาะมันเกาะกันแค่ก่อนก็รู้ละน้ำจิ้มพี่มา
เอาเราเลย
แค่วีเลยเนาะเปิดสาเขาอะไร
มาไม่ต้องวิ่งว่าอะไรกันโชเก้
แม่
อะไรเลย แม่ยังมาน่าจะได้ไม่ละ
แกก็เอาเปียเนาะเปิดเทนเนอร์เข้ามาเฮตี้
โอ้ยแต่จะโชคดีแล้วเนาะ แต่จะโชคดีจะอ๋อ
นี่เนาะ
เรามาเดินอุ้ย
ช่วยยัง
ช่วยยะเราว่าอะไรอะไร กันเลยแต่มาวิราชมาวิราช
แค่จะเจ๋งเนาะ
ทูอัพเลย แต่ฮะดู มาเปลี่ยนอะไรมาชอบเจ้า
ว่าช่วยยัง ตาโก้เลย อะเฮเย อะวิเย มา
ก็ได้เลย
ถ้าขอด้านเนาะขอว่าแกลาพลานะโอ้เด ปลาหมึก อันดอกพูด้วยนะมั้ง
มาแล้วดอยให้คอมาแล้วดอยให้คอ
ช่วยยัง
น้ำไม่รู้
อืม
น้ำไม่รู้
ไม่ได้ป่ะ
อืม
ว่าอย่างเดียว
น้ำไม่รู้เนี่ยอะไรอ่ะ
เอาเบอร์
ต้องมัวเลย
อืมอืม
ตอนนี้อ้อมี ทดสอบกันนะ
อืมเอาไม่รู้เลยอ่ะ เอาไม่ขอละ
อืม
อย่าจะจอดด้วยความไม่ขอละ
อ๋อ
เอาเลิกก่อน
เอาเราไปเลยปุ๋ยอะไรที่
อืม
เดี๋ยวกินมาได้ น้ำมันใส่อะไร เอาขอเราไป
อืม
ที่สุดด้วย นี่ไม่อยากดี
วีดเปื้อนหน่อย เอาเงินซื้อเลยเปิดมาเนาะ
เปิดมา
เอาทำมือสั่น เอาทำมือสั่น
อยู่มาเปิดมา
วีดเปื้อน
น้ำมันใส่ไม่อ่าน
มันได้โปร
ช่วยยังเนาะ โปรเตะเท่าไหร่วะ
ดูป่ะ
เวลาเดี๋ยวว่าน้องอ้อทอยเปิดมามา
โอ้ปิจู
<laughs>
ก็ไม่เหมือนไลน์เนาะเวลาเชนหมูกรอบกว่าเต เวลาเห็นว่าหนึ่งกว่าสองแมวซับสไครต์เจออย่างเงี้ย ซื้อแม่ซับสไครต์ว่าเดี๋ยวบ้านมันเนาะ โอ้เด็ดควายดิ ตัดควาย อืม
สงสาร
เฮ้ยแต่แม่กลัวแต่เนาะ <laughs> 是乌苏啊嘿，他个ที่不大了嘞。嗯嗯。
ได้เหรอ
ให้อาหก
You're not that she คนไหน
แต่ตอนวันอะไรอยู่ว่า
มา
ตาโตเนี่ยว่ามุ้ยซาโตตะกยามา
นะ ตัว มาฟังมาแล้วนะ
มาแล้วตอนมาเลย
อืม
อ่ะ
ว่าเลย
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นยาปุ๊บ
ก็ไปก็นี่ดิโปรอะแต่โดก็กาโดก็กาเลย
ตั้งเลยไม่ เออดูอย่างนี
อ๋อฮะเออเนี่ย้ เนาะปฏิหารเนาะเนาะไงล่ะ
เดี๋ยวเราไม่ใส่สู้คนเนี่ยว่าปลาก็บุอ่ะน้ำมันเดี๋ยวเราวิ่งมาล่ะ
ไม่ใส่ชุ แล้ว
เป็นดูซอยอย่างนี้
อ๋อทับปุ๊ แบบอะไร ปกแลอะไร อแม่เนี่ยญาบ่ไม่ยาเดเนาะแต่ไม่จะเกาะเลยเนาะ <laughs> อีเด็กว่าเนาะอีเด็กว่าล่ะ
ตายตาย ลองเปลี่ยนได้เนาะ เออดูอย่างนี้
กว่าละอะไรโตรักจ้าแต่ได้แต่เห็นเนาะเจ็บอ่ะเยอ้อยก็เปิดโปรเลยลิ
น่าแค่นั้นมาหรอ
อ่ะ เอาไป
เด็กวันยาวดิ
เอา
ดับเบิลไหน
ดเบลอ
เออ
จะละโกยะ
อืม
ปลาหมึกดอเบลได้ มาดอเบได้ให้
W ก็บุตร
รอไปรอไป
ได้ให้แกยำว่ะ
นอนมาแล้วมาแล้วนะ
มาเนาะไม่ไหวโอ้ยเนาะ
แม่ละ คิวอย่างนั้นนะ
ฮะ
มันคิวอย่างนั้น
อะไรวะ
นอนเรียงกัน
นอนดีนะ นี่เราก็ละขี้นะ
คิวคิว ก็คิว
เด็กว่าบุลกเตเตฮนะ
บุหรอกันเนาะ
เนาะ ว่าเราจะหาเลยไหน
พี่เบนั่นก็มาป่ะ
บักเกบักเกตาหรอ
มอนละ
มาเลย
ว่าที่ช้า
ตายแน่
บ้าได้ยังแก
เอาเลยแกเนาะ
ว่าที่คือกูหรอก
อะไร แค่ก็มาแบบประเภทกว่าตัวเดมาเนี่ย
เล่นมาได้ทีอ่ะ
สตูดิโอมั้งอ่ะ ว่าให้สาววิยาให้สาววิเส
ๆว้า ว้า
เอามาได้วิลูกเกสาววิได้หรอวะ
แต่วิก็รอซะเชโด
อ๋อแต่ไม่ต้องออดทีว่าได้มั้ย
อืม
มาดา
นไม่รอที่วันไหนแฮจานไม่อที่ไหนแฮ
วิโดโดเฮโดโดเนาะ
แฮฮอแฮฮอหรอ
ไม่ลินี่ละ
นอกเหรอ
สู้ซีฟู้ดไม่ได้ซีฟู้ดเจ๋งกว่า
ไม่ได้มั่วซ่ามันเนี่ยใช่ป่ะ <laughs> ไม่ตรามือ น้องไม่ได้เฮ้ยเนี่ย
เนาะ นะ แต่บ้าเตดอคิดที่ตาที่
<laughs>
แต่บ้านนั้นมี
เนาะ
ปลาแล้วดอกอ้อไว้ได้ไอ้แกปลาหมึกไหมอ่ะ
แม่ปลาหมึกก็ใช่
ปลาหมึกตอนนี้วิทย์ว่าแล้ว
ปลาหมูยอกรอก็จะหรอ
แม่ เนี่ย
เนี่ยปะเลย
เวลาเงี้ยปลาเลย เงี้ยปลา
เนี่ยจิกโลบุ
ปลา
อ๋อปะเวเนาะ
แล้วดอกเนี่ยให้กินเนาะ
แม่
เอาไว้ได้ยินนอดามาวิทย์ปลาแล้วเด็กคนไอ้แกมวยที่ตอนนั้นพลาดกี่อย่างมั้งปลาแล้วดอกปตทอบบ้านเนี่ยเมื่อที่ตอนป้าพลาดกี่อย่างมาวิลเนาะไม่ได้ป้าพลาดกี่อย่างดูวิว่าไอ้คนเนี่ยให้กินเอาตะกอนวิทย์ปลาแล้วปไม่อ้อเนี่ยวิทย์ตาโอ้น่ารักชุกเลยรีบาเก
แม่ อืม <laughs> แบบพลาดกันยาวอ่ะ ก็เปิดโปรนะ
มาตาสมุทอยเอ็มกับดีโปรเนี่ยดีวิ
เออ
นะ
ดีแบดี
แม่
มือละ
มา
<laughs>
จี้ไม่แก่จีเราเนี่ย
แม่
ให้แกให้แก
เยกีจ้าเดือหรอดะ
พวกแกมันตึกก่อนเดี๋ยวละ
แม่แม่ปกวนมือสกอกันได้แล้วเนาะ
เลยค่ะเดี๋ยวแกขอละ
อืมเลขตัดควายเพราะบ้านนาที่ดีป่ะ
ใครไปจะเชิญ
แม่แม่แม่
นี่ถ้าใครนายแกปุ้ยละปากเนี้ยสิบว่าเนี้ยก็เลยปุ้ย嘛
ปะเวจะละเนาะ แม่แม่
เนี่ยปุ้ย วิตปัว
ป่วนเต็มก่อโชว์แต่เลยติดเลยว่าแล้วก็ไปบูทับบุญอะไร
เลยแล้วกูเลยบอกอะไรชุบเลยบอกอะไรเอาชุบกันเนี่ย
ก็เราเนาะที่เริ่มเนี่ย
อืม อะโดไหนเนี่ยที่จ้ะ
ป่วนเนี่ยออดา วิดป่วนเนาะอากายอตาบาร์ก็อากาอามะ
我来我查出来了。
แม่แม่ แกก็ยาบยาตะเลิศพอดนะ
มาชิ แม่
ยายา <laughs> เนี่ยเอาเลย
เมื่อตัวเลยแล้ว
บุกอุดอยตาไปนอนมาเลย
<laughs> อุตุเลยอุตุเนี่ยละ
เออแล้วมาก่อนแหละ
อืม
มาได้เหรอ แต่เฮดเลยได้
แม่
เฮดเลย
คุณนุกเล็กรอเลยเอามา เฮ้ย
ว่า เลยความปลูหลอกได้เลยเลยเนาะ
จิ้มรอเลยเรื่องกันเนี่ย
ปจิปลอเนี่ยว่าแล้วด่ะ
ฮะ จิ้มรอเลยเรื่องอะไร
อัปเดต
ไงเนาะ
จิ้มรอได้วันเลยเลย
อัปเดตอ่ะพี่เหรอล่ะ
แต่มออายาเดินมาเป็นหรอบ้าไม่เจ๊เจ๊
นี่นี่ข้าเหลียวเนี่ย
ค่าละ
ที่ข้าเหลียว
นี่แหละ
ที่ข้า
ตู้โซแล้วนะ
อ๋อให้ค่ะ
อืมนี่ชูเหลียว
ให้ค่ะยัดเต้นยัด อะแกจะขอเชื่อ
อืมอาชีชาชีชา
ขอทราบบ่
ว่าสารมั่ว
เราเนี่ยก็ได้ว่าที่ข้ามั้ ที่ข้าไหมอยู่เทวดา
ยอมแพ้มา
แม่ ปยเทวดาโซเป
แล้วตู้โซนั่นเดี๋ยวละ
ตู้สู้เดี๋ยวเนาะ
สวยยอมมั้ย
ยอดเลยจ้อละ
ประมาณนี้
โอเค
แล้วก็อ้อมไป
ความไม่เหมือนไรจ้ะเนาะ ดะปกอ้อ
ว่าหมดละ
ปกอ้อเวล่ะบอกตัวเราแต่ละคลิปแล้วเนาะ
เดี๋ยวเราไป
เนี่ยเดี๋ยวตับลึกพาโดเลยสึกว่ากระเตกละเนาะบ๊ายบาย
บาย